สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube แล้วก็ Facebook ทุกคนนะจ๊ะวันนี้เราจะมาต้มยำปลานิลกันแบบแซ่บๆจี๊ดจ๊าดไปเลยนะจ๊ะกำลังเดือดมาก เผ็ดจี๊ดจ๊าดเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดไปเลยนะจ๊ะปลานิลตัวใหญ่นะจ๊ะไซส์8นะเนี่ยไซส์8ใส่เห็ดนางฟ้าด้วยเพิ่มความอร่อยนะจ๊ะ เป็นต้มยำน้ำข้นนะจ๊ะทุกคน เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไป แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ใบมะกรูดจ้า เพิ่มความหอมให้กับเรา แล้วก็ ตบท้ายด้วยผักชีฝรั่งนะจ๊ะโรย ผักชีฝรั่งก็ช่วยเพิ่มความหอมเป็นสมุนไพรนะจ๊ะ แล้วก็ พริกแห้งทอดเพิ่มความหอม เผ็ดซูซ่า แล้วก็รอ อีก30 นาทีปลาสุกนะจ๊ะแล้วก็เลยเราก็จะปรุงด้วยน้ำปลาผงชูรสแล้วก็น้ำมะนาว ตอนนี้ก็กำลังเดือดเลยนะจ๊ะ ต้มยำปลานิลแซ่บน้ำข้น หอมเย้ายวน สดน้ำร้อนๆนะจ๊ะกินกับข้าวสวยของเราเราก็หุงข้าวสวยไปแล้วนะจ๊ะ ข้าวสวย ร้อนๆกับสดน้ำ กับแกงเนาะเข้ากันดีมากขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบาย